ครบรอบ สิบห้า ปีสถาปนามหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชจัดงาน วันสถาปนามหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกิจกรรมสำคัญเพื่อความเป็นสิริมงคล การรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและการกำหนดทิศทางการพัฒนาสู่การเป็นผู้นำแห่งศาสตร์เพื่อการพัฒนาเมืองและคุณภาพชีวิตของคนเมือง รองศาสตราจารย์พงษ์ศักดิ์น้อยพยัคฆ์รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช กล่าวว่างานวันสถาปนาในปีนี้ถือเป็นโอกาสสำคัญในการตอกย้ำวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยในการพัฒนาองค์กรและบุคลากรเพื่อเป็นเสาหลักในการขับเคลื่อนและยกระดับคุณภาพชีวิตของคนเมืองอย่างยั่งยืน โดยมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชได้ดำเนินงานสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา สิบห้า ปีจากวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยที่มุ่งสู่การเป็นผู้นำแห่งศาสตร์เพื่อการพัฒนาเมืองและคุณภาพชีวิตของคนเมือง สภามหาวิทยาลัยมีบทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทางนโยบายและมาตรฐานการดำเนินงาน เพื่อให้มหาวิทยาลัยพัฒนาไปอย่างมีประสิทธิภาพ โปร่งใสและบรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ที่กำหนดไว้ทั้งในเชิงนโยบาย การกับดูแลสนับสนุนส่งเสริมและประเมินผลซึ่งส่งผลให้มหาวิทยาลัยมีการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรมในด้านต่างๆอย่างต่อเนื่องอาทิด้านการศึกษามหาวิทยาลัยมุ่งพัฒนาและยกระดับคุณภาพหลักสูตรให้ได้มาตรฐานสากล พัฒนาการเรียนรู้ระบบไมโครเครเดนเชียลเพื่อรองรับความต้องการของเมืองรวมถึงเสริมสร้างศักยภาพอาจารย์เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ให้มีคุณภาพโดยสนับสนุนให้เข้ารับการประเมินสมรรถนะอาจารย์ด้านการเรียนการสอน Thailand พี เอส เอฟ หรือ ยู เค พี เอส เอฟ และการเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการที่สูงขึ้น ด้านการวิจัยมหาวิทยาลัยพัฒนาศักยภาพด้านการวิจัย ทั้งจำนวนและคุณภาพของงานวิจัย โดยได้กำหนดให้มีโครงการงานวิจัยมุ่งเป้าเพื่อให้มีผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อประชาชนเขตเมือง จนได้รับรางวัลจากหน่วยงานภายนอกอย่างต่อเนื่อง ด้านบริการวิชาการมหาวิทยาลัยให้ความสำคัญกับการเป็นมหาวิทยาลัยของชุมชนด้วยการมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนโดยรอบ เพื่อมุ่งสู่การเป็นต้นแบบด้านศาสตร์เขตเมืองร่วมกับการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมและธำรงไว้ซึ่งวิถีชีวิตและการให้บริการด้านสุขภาพสำหรับประชาชน เช่นโครงการดุสิตนวมินทร์บูรณาการโครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์และพหุวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยในเวิ้งสามเสน ด้านการพัฒนาองค์กรมหาวิทยาลัยได้รับการสนับสนุนจากสภามหาวิทยาลัยในการออกข้อบังคับและกฎหมายที่เอื้อต่อการปฏิบัติงานและส่งเสริมความก้าวหน้าในสายอาชีพของบูรณาการ โดยมหาวิทยาลัยได้ดำเนินโครงการเสริมสร้างศักยภาพบุคลากร โครงการพัฒนาสมรรถนะการทำงานและระบบประเมินผลการปฏิบัติงานเพื่อเสริมสร้างบุคลากรให้มีขีดสมรรถนะสูง รองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต รองศาสตราจารย์พงษ์ศักดิ์กล่าวต่อว่ามหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชมีวิสัยทัศน์ในการเป็นผู้นำแห่งศาสตร์เพื่อการพัฒนา เมืองและคุณภาพชีวิตของคนเมืองและเป็นหน่วยงานในกำกับของกรุงเทพมหานคร ได้ประกาศความมุ่งมั่นที่จะเป็น มหาวิทยาลัยแห่งเมือง City University อันดับหนึ่งในอาเซียน ภายในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยเน้นการจัดการศึกษาการวิจัยและการบริการวิชาการที่สอดคล้องกับความต้องการของเมือง และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนเมืองอย่างยั่งยืนเพื่อการก้าวสู่ผู้นำแห่งศาสตร์เพื่อการพัฒนาเมืองและคุณภาพชีวิตของคนเมือง ผ่าน Digital Signage Kiosk และเป็นเสาหลักในการขับเคลื่อนและยกระดับคุณภาพชีวิตของคนเมืองอย่างยั่งยืน มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชดำเนินงานภายใต้หลักธรรมาภิบาล มุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยเพื่ออนาคตของเมืองและคุณภาพชีวิตที่ดีของคนเมือง ด้วยวิสัยทัศน์ที่ว่า ผู้นำแห่งศาสตร์เพื่อการพัฒนาเมืองและคุณภาพชีวิตของคนเมือง และมหาวิทยาลัยขับเคลื่อนด้วยยุทธศาสตร์ Urban E X C E L L E N C E ซึ่งประกอบด้วย U Urban Excellence Program ผลิตบัณฑิตที่มีทักษะด้านดิจิทัล เชี่ยวชาญในศาสตร์เขตเมืองพร้อมเป็นผู้ประกอบการใหม่ R Research into Urban Excellence วิจัยและนวัตกรรมรองรับปัญหาของเมือง ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลและปัญญาประดิษฐ์ B Best Academic Services in Urbanology บริการวิชาการที่เข้าถึงง่ายและบริการทางการแพทย์ต้นแบบเวชศาสตร์เขตเมืองระดับชาติ ขับเคลื่อนด้วยดิจิทัล A Anchoring Art and Culture for Urban Legacy ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมของเวิ้งสามเสนและกรุงเทพมหานคร N Networking with Next Gen Digital Technology สร้างเครือข่ายความร่วมมือเพื่อองค์ความรู้และนวัตกรรมด้านศาสตร์เขตเมือง ปัจจุบันมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช ได้พัฒนาหลักสูตรที่โดดเด่นและสอดคล้องกับเมืองปัจจุบัน โดยเปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาตรี สิบสี่ หลักสูตร และปริญญาโท หก หลักสูตร โดยเน้นศาสตร์ที่ตอบโจทย์การพัฒนาเมืองและคุณภาพชีวิต แบ่งเป็นหนึ่ง กลุ่มสาธารณสุขและการแพทย์ หลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต พยาบาลศาสตร์บัณฑิต ฉุกเฉินการแพทย์บัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีเครื่องมือแพทย์และห้องผ่าตัด สาขาวิชารังสีเทคนิค สอง กลุ่มการบริหารและพัฒนาเมือง สาขาวิชาการบริหารและจัดการเมือง สาขาวิชาการจัดการสาธารณภัย สาขาวิชาการจัดการทรัพยากรอาคาร และ สาม หลักสูตรปริญญาโทที่มุ่งเน้นเมือง สาขาวิชาการพัฒนาและจัดการเมือง สาขาวิชาการป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง สาขาวิชาการพัฒนาและจัดการมหานครอย่างยั่งยืน โดยมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์องค์ความรู้และผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพ เพื่อเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาและขับเคลื่อนกรุงเทพมหานครและเมืองต่างๆในภูมิภาคให้เป็นเมืองน่าอยู่และยั่งยืน
ก่อนอื่นเลยค่ะอยากให้ช่วยพูดถึงนโยบายแล้วก็ทิศทางในการบริหารหลังจากนี้วางแผนนโยบายไว้ยังไงบ้าง
ครับ ครับในเรื่องของการบริหารมหาวิทยาลัยนะครับด้วยความที่มหาวิทยาลัยของเรานั้นมีวิสัยทัศน์ในเรื่องของการเป็นผู้นำแห่งศาสตร์เพื่อการพัฒนาเมืองและคุณภาพชีวิตของคนเมืองนะครับในท่ามกลางกระแสของโลกาภิวัตน์ในปัจจุบันนี้ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเราจะเห็นเลยว่าในทิศทางของการบริหารจัดการเมืองนั้นมหาวิทยาลัยจะมีบทบาทอย่างมากทั้งในเรื่องของการบริหารจัดการเชิงของโครงสร้างนะครับแล้วก็การบริหารจัดการเมืองเพื่อให้พี่น้องที่อยู่ในเมืองนั้นมีความสุขกับการใช้ชีวิตในเมืองมากขึ้นเรื่องที่สองนะครับจะเห็นเป็นเรื่องของคุณภาพชีวิตของคนเมืองเมื่อมีโครงสร้างของเมืองที่ดีแล้วมีคุณภาพในเรื่องของการบริหารจัดการเมืองที่ดีแล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับคือในเรื่องของคุณภาพชีวิตนั่นคือในเรื่องของการที่มีสุขภาพกายและมีสุขภาพใจที่ดีครับและด้วยความที่มหาวิทยาลัยเองนั้นถือกำเนิดมาจากเรื่องของทางด้านสุขภาพเราเป็นผู้นำทางด้านสุขภาพคนเมืองดังนั้นแล้วเนี่ยการที่จะส่งเสริมให้คนมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีนั้นจะเป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งที่ช่วยตอบสนองในเรื่องของการไปสู่วิสัยทัศน์ในการเป็นผู้นำแห่งศาสตร์เพื่อการพัฒนาเมืองและคุณภาพชีวิตของคนเมืองในท่ามกลางยุคโลกาภิวัตน์ที่มีการเปลี่ยนแปลงของเมืองอย่างมากในขณะปัจจุบันนี้ครับ
เขาจะมีบทบาทยังไงบ้างคะ
ครับบทบาทของเรานะครับมีทั้งในเรื่องของการที่จะจัดเรื่องของการเรียนการสอนตามพันธกิจของมหาวิทยาลัยนะครับเป็นการจัดการศึกษาตามหลักสูตรต่างๆเพื่อสนับสนุนต่อการพัฒนาเมืองและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนเมืองนอกจากนั้นก็จะมีในเรื่องของการวิจัยนะครับในการวิจัยที่จะค้นหาองค์ความรู้ใหม่ในการพิจารณาพัฒนาเรื่องของโครงสร้างของเมืองในการพัฒนาเรื่องของการบริหารจัดการเมืองในการพัฒนาเรื่องของคุณภาพชีวิตของคนเมืองนอกจากนั้นนะครับยังมีเรื่องของการให้บริการทางวิชาการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการบริการทางการแพทย์ผ่านวชิรพยาบาลเองและการบริการทางวิชาการที่ให้องค์ความรู้นะครับเพื่อให้คนเมืองนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ และนำไปสู่การพัฒนาเมืองทั้งโครงสร้างของเมืองและก็ในเรื่องของการบริหารจัดการเมืองครับและเรายังมีบทบาทในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม โดยเฉพาะในพื้นที่ของเราโดยรอบนะครับ เป็นพื้นที่เดิมที่เป็นพื้นที่พหุวัฒนธรรม พวกเราจะเห็นว่าในพื้นที่บริเวณรอบๆในเวิ้งสามเสนนี้นะครับ เป็นพื้นที่ที่มีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติมาอยู่รวมกัน ไม่ว่าจะเป็นคนจีนนะครับ คนฝรั่ง คนยวน คนไทย แล้วก็คนมุสลิม และพื้นที่บริเวณนี้นะครับ เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ ซึ่งมีการใช้และมีการใช้ทรัพยากรร่วมกันของพระพุทธธรรมอย่างต่อเนื่องตั้งแต่โบราณนะครับ และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังสนับสนุนให้มีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ เข้ามาใช้ในเรื่องของการบริหารจัดการมหาวิทยาลัย และนำไปสู่การพัฒนาเมืองและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนเมืองได้ครับ
สามารถไปติดตามความคืบหน้าหรือบทบาทของทางมหาลัยได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ครับก็มีหลากหลายช่องทางนะครับ ที่พี่น้องประชาชนและผู้สนใจมหาวิทยาลัยของเรานั้น สามารถจะเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของเรา ไม่ว่าจะเป็นหน้าเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอ็ม ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ หรือว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ YouTube Channel นะครับ แล้วก็ช่องทางของ ไลน์ Official ของมหาวิทยาลัยด้วยครับ
โอเคค่ะ